ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 971 กระต่ายหูใหญ่ ตอนที่ 3 บาดแผลของกระต่ายหูใหญ่ ค่อยๆถูกเย็บติดกันทีละนิดด้วยด้ายใสๆบางๆของอูเสวีย หลังจากเย็บแผลเสร็จ อูเสวียก็เก็บเข็มเงินของนางอย่างระมัดระวัง และเอาขวดยาออกมาอีก 2-3 ขวด บางขวดนางก็พ่นลงบนบาดแผลที่เย็บแล้ว บางขวดนางก็ง้างปากเจ้ากระต่ายแล้วยัดมันเข้าไป การกระทำของนางเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบ โดยไม่มีความลังเลใจเลยแม้แต่น้อย ชิงอยู่ก็มองดูจากด้านข้างด้วยความทึ่ง แม้ว่าเขาจะไม่รู้เรื่องการรักษาเลย แต่เขาก็บอกได้ว่าการรักษาของอูเสวียที่ทำให้กับเจ้ากระต่ายหูใหญ่นั้นเป็นไปด้วยดีอย่างสวยงาม นั่นจึงทำให้เขามองอูเสวียอย่างเคารพนับถือเพิ่มขึ้น ผู้เยาว์ที่มีสติปัญญาฉลาดเฉลียวเกินใคร มีพลังวิญญาณเหนือกว่าคนอื่นที่อยู่รุ่นราวคราวเดียวกัน และยังมีความสามารถทางด้านการแพทย์สูงมาก เด็กคนนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่จริงๆนะหรอ หรือที่จริงแล้วเขาคือปีศาจที่แปลงร่างมา อูเสวียก็ก้มมองดูกระต่ายหูใหญ่ที่หลับสนิทอยู่ในอ้อมแขนของนาง แม้ว่ามันจะยังอ่อนแอมาก แต่นางก็รู้ว่านางช่วยชีวิตมันเอาไว้ได้แล้ว ท่านแบะแบะที่ยืนอยู่ด้านข้าง ก็เดินเข้ามาตรงข้างหัวของกระต่ายหูใหญ่ แล้วยื่นจมูกมาดมก่อนจะถอยหลังกลับไปก้าวหนึ่ง แบะ ท่านแบะแบะชี้ขาหน้าไปที่กระต่ายหูใหญ่ตัวนั้น แล้วส่งเสียงร้องแปลกๆใส่อูเสวีย อูเสวียก็ตบหัวกลมๆของท่านแบะแบะเบาๆ แต่นางไม่เข้าใจว่าท่านแบะแบะกำลังพยายามพูดอะไร แต่เจ้าแมวดำตัวน้อยทำหน้าประหลาดใจก่อนจะรับหน้าที่แปลให้ฟัง เหมียว เจ้าแกะโง่เนี่ยพูดว่าท่านควรจะทิ้งเจ้ากระต่ายไปซะ เพราะเจ้ากระต่ายจะแย่งอาหารมันกิน <laughs> อูเสวียก็เลิกคิ้วมองท่านแบะแบะที่ดูไม่พอใจมาก นางไม่คิดว่าท่านแบะแบะจะพูดอะไรแบบนี้ออกมา สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งอย่างมันต้องกังวลว่ากระต่ายหูใหญ่ขี้ขลาดจะขโมยอาหารของมันด้วยหรอ แปลกดีแฮะ แต่อูเสวียก็ไม่สามารถตกลงกับมันตอนนี้ได้ หลังจากแน่ใจว่าอาการบาดเจ็บของเจ้ากระต่ายคงที่แล้ว นางก็หันไปมองชิงหยูพร้อมกับถามว่า ลงทะเบียนแล้วหรือยัง ชิงหยูก็รีบตอบทันที <coughs> ข้าลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วขอรับ แต่ไม่ใช่รอบต่อไป เราต้องรออีก2รอบขอรับ มันมีสัตว์อสูรอื่นต่อคิวอยู่ เราต้องรอจนพวกนั้นแข่งเสร็จ ชิงหยูคิดว่าหลังจากที่อูเสือเห็นสภาพที่น่าสงสารของเจ้ากระต่ายหูใหญ่ตัวนั้นแล้ว ผู้เยาว์คนนี้จะล้มเลิกความคิดที่จะส่งท่านแบะแบะขึ้นไปบนเวทีประลองให้ถูกฆ่าซะอีก เขาไม่คิดว่าอูเสือจะยังคงยืนกรานคำเดิมอยู่ ได้ อูเสือตอบพร้อมกับพยักหน้า แล้วละสายตากลับไปมองบนเวทีประลอง เจ้าเสือร้ายที่ฉีกเนื้อเจ้ากระต่ายหูใหญ่จนบาดเจ็บสาหัส ยังคงใช้ขนาดตัวที่ใหญ่โต และนิสัยอันดุร้าย เอาชนะคู่ต่อสู้บนเวทีมาได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่เปลืองแรงอะไรมากมาย แต่โชคดีที่สัตว์อสูรตัวนั้นไม่ได้อ่อนแอไร้พิษสงเหมือนกับกระต่ายหูใหญ่ ถึงมันจะได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ไม่ได้สาหัสอะไรนัก เจ้าของของเสือร้ายตัวนั้นเดินยืดอกไปรอบๆท่ามกลางฝูงชนอย่างภูมิใจ สัตว์อสูรของเขาแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้หลายตัว เขาพอใจกับความสำเร็จจากผลงานอันน่าประทับใจของสัตว์อสูรของเขา นั่นจึงทำให้เขามีสีหน้ายิ้มเยาะและท่าทีหยิ่งยโสจนเหลือทน การประลองอีกสองรอบต่อมา เจ้าเสือร้ายก็ยังเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้อย่างง่ายดาย ตาเราแล้ว อูเสือเอาเสื้อคลุมของนางห่อเจ้ากระต่ายหูใหญ่ที่ยังหมดสติอยู่เอาไว้ แล้ววางมันลงบนอ้อมแขนของชิงหยู พลางพูดว่า ดูแลมันให้ดีด้วย น้ำเสียงเย็นชาของอูเสวียมีความอบอุ่นที่หาได้ยากยิ่งเจือปนอยู่ ชิงหยูเองก็ไม่มีทางเลือก เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้ากระต่ายตัวนั้นรอดจริงๆหรือเปล่า แต่ณตอนนั้นอูเสวียก็เดินอุ้มท่านแบะๆตรงไปที่เวทีประลอง หลังจากที่ทำการชนะติดต่อกัน เจ้าเสือร้ายที่ยืนจังก้าอยู่บนเวทีประลอง ก็ยังมีพละกำลังอยู่เต็มเปี่ยม การต่อสู้ที่ผ่านมาไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรให้มันเลย มันยังคงแข็งแกร่งและสง่างามเหมือนก่อนที่จะขึ้นสู้รอบแรก เจ้าของของมันก็ยืนยิ้มกว้างอยู่ข้างเวที เขาเอาเนื้อดิบโชกเลือดออกมาชิ้นหนึ่ง และโยนให้มันกินเป็นรางวัลตอบแทน เป็นที่รู้กันว่าเพื่อดึงเอาสัญชาตญาณสัตว์ป่าของสัตว์อสูรออกมา คนบางคนจะใช้กลิ่นและรสชาติของเลือดมากระตุ้นพวกมันนั่นเองยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 972 ความโกรธของท่านแบะแบะ ตอนที่ 1 กลิ่นคาวเลือดกระจายไปทั่วลานประลองสัตว์อสูร กลิ่นนั้นไม่เพียงแต่กระตุ้นสัญชาตญาณสัตว์ป่าของพวกสัตว์อสูรเท่านั้น แต่มันยังทำให้ผู้ชมรอบๆตื่นเต้นขึ้นมาด้วย ภายใต้บรรยากาศเอะอะอึกทึกครึกโครม อูเสืออุ้มท่านแบะแบะเดินตรงไปที่เวทีประลองอย่างช้าๆ เมื่อพวกเขาเห็นคู่ต่อสู้รอบต่อไปของเจ้าเสือร้าย ทั้งลานประลองก็เงียบกริบในทันที ทุกคนมองผู้เยาว์ที่อุ้มแกะขนปุยตัวเล็กๆอย่างตกใจและประหลาดใจ พวกเขาตกใจไปแล้วครั้งหนึ่งที่เจ้ากระต่ายหูใหญ่ปรากฏตัวที่นี่ ซึ่งพวกเขาไม่คิดว่าไม่กี่รอบถัดมาจะได้เห็นผู้เยาว์อีกคนนำเอาสัตว์อสูรที่ไร้พิษภัยอีกตัวขึ้นมาบนเวทีประลอง หลังจากเงียบกันไปชั่วครู่ เสียงหัวเราะก็ดังลั่นและระเบิดขึ้นมาทันที จนหลังคาลานประลองสัตว์อสูรเกือบถล่ม ไอตัวจิ๋วไร้พิษภัยอีกแล้วเหรอเนี่ยลานประลองสัตว์อสูรจับคู่ประลองให้ดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง นี่เด็กนั่นจะส่งอาหารให้สัตว์อสูรของคู่ต่อสู้กินฟรีๆหรือไงเนี่ยข้าว่าเจ้าของเสือตัวนั้นไม่ต้องให้อาหารสัตว์อสูรของเขาแล้วล่ะให้มันเขมือบเจ้าแกะนั่นเป็นอาหารได้เลย เฮ้ยเด็กสมัยนี้ทำตามใจกันมากขึ้นทุกทีเล่นเอาสัตว์อสูรชนิดไหนก็ได้ที่ตัวเองมีมาขึ้นเวทีจริงๆแบบนี้เนี่ยนะ ผู้คนต่างก็ไม่พอใจที่เห็นท่านแบะแบะปรากฏตัวขึ้นในการแข่งขันรอบต่อไปเพราะพวกเขาเพิ่งเห็นกระต่ายหูใหญ่ถูกขย้ำในไม่กี่วินาทีแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการประลองที่น่าเบื่อมากพวกเขาไม่คิดว่าจะได้เห็นการประลองที่น่าเบื่อแบบนั้น2 ครั้งในวันเดียวกัน แม้ว่าท่านแบะแบะจะตัวใหญ่กว่ากระต่ายหูใหญ่เล็กน้อยแต่มันก็ยังมีขนาดตัวเท่าหัวของเจ้าเสือร้ายอยู่ดีขนาดถือว่าต่างกันอย่างมากเลยทีเดียว แต่ไม่นานก็มีคนจำได้ว่าอูเสือคือคนเดียวกันกับผู้เยาว์ที่อุ้มซากของกระต่ายหูใหญ่ออกไป พวกเขาคิดว่าผู้เยาว์คนนี้มีจิตใจที่อ่อนโยนจริงๆดังนั้นจึงไม่คิดว่าจะได้เห็นเขาส่งสัตว์อสูรตัวเล็กๆที่อ่อนแอของตัวเองขึ้นไปตายบนเวทีประลอง เจ้าของของเสือร้ายตัวนั้นก็สังเกตเห็นอูเสือด้วยเหมือนกันแต่เมื่อเขามองดูท่านแบะแบะที่ถูกอุ้มอยู่ในอ้อมแขนของอูเสือดีๆแล้วเขาก็หัวเราะออกมาเสียงดังทันที นี่น้องชายเจ้าล้อข้าเล่นหรือไงเจ้าอยากให้สัตว์อสูรตัวเล็กจิ๋วแค่นั้นมาสู้กับเสือของข้าบนเวทีประลองจริงๆนะหรือ ชายคนนั้นมองเจ้าแกะโง่ตัวกลมอย่างดูถูกสุดๆสัตว์อสูรของเขากำลังคึกหลังจากชนะมาติดต่อกันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการสะสมชัยชนะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่การเอาชนะสัตว์อสูรที่ไร้ประโยชน์แบบนั้นก็ไม่ได้ทำให้เจ้าเสือร้ายของเขาแสดงความโหดออกมาได้อย่างเต็มที่มันถือว่าเป็นการเสียเวลาไปเปล่าๆน้องชายข้าว่าเจ้าเอาสัตว์อสูรของเจ้ากลับบ้านไปเถอะเสือของข้าเพิ่งชนะการประลองมาหลายรอบตอนนี้มันน่าจะหิวมากเนื้อที่ข้าเอามาก็ไม่พอทำให้มันอิ่มหรอกถ้าไอ้ตัวเล็กของเจ้าเจอกับเสือของข้าตอนนี้มันจะถูกกินเอานะคำเดียวหมดไม่เหลือแม้แต่กระดูกเลยด้วย คำพูดของชายคนนั้นเรียกเสียงหัวเราะจากฝูงชนทั่วลานประลองทุกคนต่างก็คิดว่าการปรากฏตัวของอูเสือเป็นเรื่องตลก ก็ใครมันจะบ้าส่งสัตว์อสูรของตัวเองไปตายทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีโอกาสชนะเลยสักนิดนะสิ อูเสือก็มองชายที่พูดไม่หยุดตรงหน้าอย่างเย็นชาแล้ววางท่านแบะแบะลงบนเวทีประลองท่านแบะแบะก็หันไปมองอูเสือด้วยสีหน้าสับสน แบะ เอาท่านแบะแบะมาทำอะไรที่นี่เนี่ยท่านแบะแบะไม่อยากอยู่ที่นี่ท่านแบะแบะอยากให้กอด ท่านแบะแบะไม่ชอบใจ มันเพิ่งจะยึดที่ของมันในอ้อมแขนของอูเสือคืนจากเจ้ากระต่ายหูใหญ่ได้ แล้วตอนนี้ยังต้องห่างจากกอดของอูเสืออีกแล้วเหรอเนี่ย ท่านแบะแบะก็กระทืบเท้าน้อยๆของมันอย่างไม่พอใจ เมื่อเห็นการต่อต้านของท่านแบะแบะ เจ้าของเสือก็หัวเราะเสียงดังและพูดว่า น้องชาย สัตว์อสูรของเจ้าดูจะกลัวจนขี้ขึ้นสมองไปแล้วนะ เจ้าจะไม่เอามันกลับไปจริงๆนะหรอ ถึงจะอ้วนกลมขนปุยนี้จะไม่มีพลังโจมตีอะไรเลย แต่มันก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักดีออกนะ